สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น ในเกม The King of Fighters All Star ครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับการ อัพกาโต้นะ ยังไงให้แข็งแกร่งนะ โอเค เพราะว่าอาจจะมีบางคนไม่เข้าใจเกี่ยวกับระบบ EX นะ แล้วก็การอัพอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำนะว่า กาโต้เราเนี่ยควรจะอัพยังไงนะ แต่ก่อนอื่นกาโต้นี่ก็คือเป็นSS เพียวๆเห็นไหม เพียวๆคือว่าไม่ได้เอาเวกอ่ะพูดง่ายๆณตอนนี้นะ แต่ว่าผมแนะนำนะ ถ้าอยากจะปลุกพลังของเขาไว้สุดจริงๆให้ดีนะ ให้เก่งอ่ะ ให้เพื่อนๆ ไปแลกเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะ ยกระดับอ่ะ สำหรับคนที่มี memory ของกาโต้3 mem นะ ผมแนะนำให้เปลี่ยนมาเป็นยกระดับ เพื่อว่าจะปลุกเขาให้ได้เป็นกรอบแดงก่อนนะ ผมก็มีอยู่แล้ว3ชิ้นนะ <laughs> ซึ่งสร้างได้99ชิ้นนะ ไม่รู้จะหามาจากไหนเลย99อ่ะ ซึ่งต้องใช้ memory ของเขาเฉพาะอย่างเดียวนะ ไม่สามารถใช้ memory SS สำรองที่หาได้จากกิวนะ อันนี้ใช้ไม่ได้นะ เรามาแนะนำมันก่อน ปุ๊บซื้อกันเลย ถามว่าผมเสียดายไหม อันนี้ผมไม่เสียดายนะ เพราะผมมีอีกอย่างหนึ่งผมจะพาไปดูนะ แล้วก็เข้ามาที่กาโต้ก่อนนะ โดยเราจะสามารถยกระดับได้ก็ต่อเมื่อเรามี6ดาวนะ 6ดาวเลเวล90 แล้วก็ จิ้มไปที่ยกระดับนะ ปั๊บ พอเราจิ้มมันยกระดับแล้วเราก็สามารถปลุกของเขาเป็นกรอบแดง แนะนำให้ทำกรอบแดงให้ได้ก่อนนะ ก่อนที่จะปลุก awake อ่ะ ถ้า memory เราเหลือนะ โอเค แล้วก็ทำการยกระดับไปเลย จ้า ปั๊บ EX ไปแล้ว ครับ ยกระดับ และสำหรับที่เพื่อนๆสงสัยนะว่า ไอหินของกาโต้ตรงเนี้ย จะใส่ได้ไหมนะ คือเอาง่ายๆนะ เหมือนเกมเขาบังคับให้เราแบบว่าปลุก awake กรอบแดงอ่ะ ให้ได้นะ อย่างน้อยคือ3ดาว คือถ้าหากว่าไม่ปลุกเป็นกรอบแดง awake EX เหมือนเมื่อกี้ ก็ไม่สามารถใช้ความสามารถของ EX สำหรับเหรียญนี้ได้สำหรับหินนี้ได้นะ เพราะมันบอกว่าพลังโจมตีของ Extreme นะเพิ่มขึ้น 10% แต่ถ้าเราไม่ขึ้นเป็น Extreme เนี่ย เราก็ ไม่สามารถใช้ได้ เพราะเรายังคงอยู่ SS นะ อันนี้ เข้าใจกันนะ เดี๋ยวผมจะมีคลิปต่อไปนะ แบบว่าจัดการทำการเรียงอันดับ แบบว่าตัว EX นะ ที่มีให้ทำตอนนี้ตัวไหนที่ว่า มาเรียงลำดับความสำคัญและความเก่งนะที่ผมพอดูเข้าใจคร่าวๆนะเอาเป็นคลิปต่อไปได้กันผมจะมาคุยและอธิบายให้ฟังนะ แล้วถามว่าเอาพี่แล้วพี่ได้ปลุกเอาเวกพี่จะได้หินนี่เหรอ ใจเย็นๆครับใจเย็น แล้วเราจะอยู่ช้าทำไมไปเราไปปลุกเอาเวกเขาหน่อย ก็ไปที่สุ่มนะ ก็เหมือนเช่นอย่างเคยนะ เราก็มาปลุกที่กด ลัคกี้นะ โดยการสุ่ม 5,000 นะแต่ถ้าใครบอกว่าโอ้ยพี่ผมขี้เกียจสุ่มขี้เกียจไอ้ดอกลัคกี้อ่ะมันขี้เกียจอ่ะ อันนี้ผมขอแนะนำนะ ปอสระไอครับเป <laughs> เกี่ยวให้ไม่รู้สะกดมั่วๆไว้ก่อน อ่ะก็คิดดูแล้วกัน ต่อเมมนะอันนี้ 5,000 คือยังไงก็ได้เมมก็จะชัวร์นะ 3,700 แปลว่า1เมมต่อตัวนะราคาของเขาอยู่ที่ 3,700 นะ โคตรถูกปะ โคตรถูกเนาะ <laughs> แถมมีรูบี้มาด้วยตั้ง 8,000 อ่ะในป่า8,000 นั่นแหละ โคตรคุ้มนะ แต่ว่าสำหรับคนแต่ว่าจงๆอย่างผมนี้อย่าหวังครับผมจะไปเสียเขาอย่างนั้นนะ กดสุ่มไปค่าน้ำ จิ้มไป รับไปก่อน 5,000 ค่าไฟเอาค่าไฟ จิ้มค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต <laughs> แดงมาอันหนึ่ง ค่าผ่อนรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์ จัดไป อันสุดท้าย ค่าน้ำมันจัดไป เพราะค่าน้ำมันมันค้าง พอเราจ่ายค่าน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวเข้ามานะ <laughs> โอเคค่าน้ำมันจัดไป แล้วก็ไปรับที่ซองจดหมาย
貴様の奥義を見せてみろ。
แสดงออกมา แสดงออกมาแล้วไฟความเกลือไงล่ะ คือความเกลือไงล่ะ ก็ เหลืออีกประมาณกี่วัน9 วันนะ ผมคิดว่าอย่างน้อยๆคงจะได้อีก2เมมนะเพื่อจะปลุกอีก2ดาวที่เหลือนะ แล้วก็ไปที่ตัวละครของตัวเข้ากันเลยนะคาโต้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาปลุกพลังของเขานะ ตรงนี้ก็สามารถใช้เมมที่ผมเคยบอกว่าเมมจากคิวได้นะ แต่สำหรับการรวมเมมแบบยกระดับอ่ะไม่สามารถใช้เมมตัวนี้ได้นะ อันนี้ก็อันเป็นที่รู้กันนะ เดี๋ยวผมขออัพโหลดแป๊บหนึ่งนะ และอีกอย่างเมื่อทำอย่างนี้แล้วใช่ไหมเราก็จะสามารถปลุกคอเพิ่มเสริมเพิ่มเติมของเขาได้นะ เราก็จะมาที่บอสคอ EX นะ เห็นไหมเราก็จะได้แต้มมา10ซึ่งแต้ม10นี้สามารถเพิ่มค่า CP ของเขาได้ค่อนข้างจะเยอะนะ แนะนำให้ปลุกให้ได้3ดาวนะก็จะสามารถ เปิดทั้ง3ชุดนี้ได้นะอันนี้เป็นอันที่เข้าใจกันนะและจะสามารถได้แต้มมาอีก เพิ่มเป็นทั้งหมดที่ใช้ได้ก็คือ30นะถ้าได้3ดาวนะ และเมื่อเรา ปลุกพลังแล้วใช่ไหมเราก็มารับหินกันเลย ปั๊บ เรียบร้อย อันนี้ให้เลือกแนะนำให้เล่นแบบโจมตีหรือไม่ก็ Effect Skill นะก็จะสามารถใช้ได้ และอีกอย่างถ้าหากว่าอยากได้ เมม SS นะผมแนะนำให้ไปเปิดตรงนี้นะ อันนี้สำหรับคนที่มีกิลนะก็แนะนำให้มาเปิดตรงนี้นะ ซึ่งของตัวส่วนตัวผมก็สะสมได้ <laughs> ก็เกือบจะอย่างละ50แล้วนะสำหรับ กิล9นะกล่องกิล9เนี่ย ไอเอ็กอะแบบกิล9นะอันนี้ผมว่าจะว่าถ้าหากว่าครบ100เมื่อไหร่รวมกันเนี่ยผมว่าจะมาทำเป็นคอนเทนต์แบบเปิด100กล่องนะ แต่ว่าคงไม่ใช่ตอนนี้แหละ ก็ไว้ก่อนนะ มันมีในนี้นะคนที่มีกิลก็จะรู้กันดีนะ ครับอันนี้วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้นะแค่นี้ก่อนนะครับใครมีปัญหาสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพูดคุยแล้วก็ติชมได้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะครับ จังหวะนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย